สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาแล้วนะคะกับรายการ Yellow Recap episode ที่ สาม ของ RuPaul's Drag Race UK ห้า แต่เราจะพูดถึงตอนที่ ห้า หก เจ็ด แบบจรวด เพราะตอนเนี้ย
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะอยู่นั่งอยู่ที่เดิมแล้วค่ะเพียงแต่ถ่ายแยกเพราะเวลา airtime มันเยอะเกิน
แต่อันเนี้ยก็จะเร็วเกินเพราะว่าเรามีธุระต่อ
เออ ก็เลยเมาส์นานไปหน่อยเมื่อกี้ อ่ะ มารวบกันเลยเริ่มให้ทุกคนถ้าใครยังไม่ดูไปดูย้อนหลังมาเองนะ ตอนนี้เราเข้า episode ห้ากันเลย
อ่ะ
อ่า
โจทย์ดีมากสำหรับเราเป็นเขาเอาคือโจทย์ที่ว่า pantomime แบบ Rusical คือ pantomime คือการแสดงแบบแต่งหน้าพื้นบ้านของฝั่งอังกฤษเนาะพี่อาร์เนาะเล่านิทาน
ก็คือลิเกก็คือล็อกตลกลิเก
ลิเก ลิเกลิเกฝั่งอังกฤษละกันแต่นางเอามา
เออ เออ
mix กับ Rusical แล้วมีความเป็น drag
ถูกต้อง
ซึ่งเด็กบอกว่าซึ่งเด็กในรายการบอกว่าเนี่ยคือ first time แบบ drag experience ของการเป็น drag ครั้งแรกคือเห็นอันนี้คือ drag เอออ่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง มันก็คือสำหรับพี่อาร์ตมันคือการแสดงที่ตัวตัวนักแสดงของ pantomime เก่าเนี่ย คือหรือที่เขาเป็น original ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยเขาแสดงกันเล่นใหญ่หมด เขาเล่นใหญ่หมดแล้วเขาทำเพื่อ entertain เยาวรุ่น
เยาวรุ่น
นึกออกปะ ใช่ไหมแต่พอมาเป็นพวกนี้เอามาปรับใช้เขามี target group เป็นเยาวชนจริง ๆ ซึ่งก็ทำได้ดีนึกออกป่ะแล้วก็เอาเรื่องมาผสมรวมตัวกัน แล้วก็เป็นตัวละครง่ายๆอ่ะเนื้อเรื่องก็ basic บ้านๆเลยว่ามีนางฟ้ามีเด็กมีตัวโกง
มีการตะโกนถาม reaction คนดูซึ่งเอาว่าน่ารักและพูดจริงๆนะ
ใช่
part Rusical ของฝั่ง ยู เค อ่ะไม่โคตรสนุกเลยอ่ะพี่อาร์ตไม่มีใครที่รู้สึกว่าแย่ขนาดนั้นน่ะ
จริง จริง
มันวัดกันแบบแค่แบบปลายเล็บจริงๆในในโจทย์เนี้ยคือแบบเห็นแล้วแบบยืนตบมือให้เลย
เขามีวัฒนธรรมจริง ๆ นะ อันนี้ให้
ถ้าถ้าเป็นกรรมการอ่ะถือว่าเก่งมากนะว่าเลือกว่าใครดีไม่ดีเพราะเนี้ยเลือกไม่ได้
อันนี้ต้องใช้คำของเขานะที่เขาบอกว่าเขาเรียกว่า split hair คือแหกเลือกและในผมงอก หากันสุดฤทธิ์เพื่อจะให้เจอข้อบกพร่องที่เล็กที่สุดเพื่อจะมาบอกว่าคุณแพ้เขาแค่เนี้ย
เออ
รอบรอบนี้คือเราดูนะ
รอบนี้ดีจริงๆ
เรายัง entertain เลยอะเราชอบมาก ทุกคนคือเต็มที่มากตั้งแต่เปิดออกมาเปิดตัวมาเป็นเอ่อแม่เคทบูชเลือกตัวเองเพราะนั้นนางอ๋อ มัน leading มาก่อน เออ mini challenge มันเป็น leading มันก็เลยได้เลือก แล้วพอมันได้เลือกปุ๊บมันก็เลยแบบว่า
หาบทที่ลงตัวกับตัวเอง
เออ เลือกว่านางจะเป็นอะไรแล้วนางก็เขาเรียกว่าเลือกบทให้เพื่อนๆคนอื่นๆ ให้เพื่อนๆคนอื่น happy มีความสุข
เป็นคนแบบ happy ไม่เพราะวางหมากตอนที่แล้วไปแล้วไงตอนนี้คือปล่อยปล่อยจอยแล้วใครอยากเล่นอะไรก็เล่น
เออ ใช่ แล้วกลายเป็นว่าอันเนี้ยนางก็เลย shine ขึ้นมาสำหรับเจ้เพราะมันเป็นการแสดงแบบเต็มๆ เล่นเต้นร้องเนี่ยครบอยู่ในหมวดเดียวกัน
และ
เคทบุชก็เลยโคตรเด่นเลย
เอาจริงไอ้ Rusical อ่ะถ้าคุณไม่ได้ตัวนำคุณก็ต้องเป็นตัวที่บทน้อยที่สุดแต่แยกซีนให้ได้มากที่สุดซึ่งนางเลือกอันหลังไม่เหนื่อยด้วยไปหาวิธีแย่งซีน
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เหมือนคราวที่แล้วที่เราดูที่เขาเถียงกันเรื่อง disaster talk อะว่าทำไมไม่พูด เพื่อจะให้ได้บทที่ตัวเองอยากจะพูด พอมาอันเนี้ยนี่ไงก็ไม่มีอีกแล้ว มีบทอีกแล้วที่ต้องเลือก ทีนี้ก็เลยมีปัญหาตรงที่ว่า แม่คาราเมลไม่
ยอมพูด
ไม่ยอม fight เพื่อจะให้ได้บทน้องวัวที่นางอยากจะเล่น
เออ
นึกออกไหมก็เลยกลายเป็นว่าคนที่ได้ไปก็คือจินเจอร์จินเจอร์ก็เลยได้เป็นวัวแทน
และชนะ challenge ไปเลย
แล้วปรากฏ จินเจอร์ก็คว้าไปเลยเพราะจินเจอร์คือแซบเวอร์
ตลกเวอร์
โผล่มาน้อยแต่ขโมยซีนเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุด
reading ตอนนี้ก็สนุก
เออสำคัญที่สุดอ่ะพอเข้ารันเวย์กัน
โจทย์ Mirror Mirror on the Wall
รันเวย์ ใช่ก็คือโจทย์อะสำหรับพี่อันเนี้ยพี่ไม่ตื่นเต้นกับโจทย์เพราะอันนี้เป็นโจทย์เก่า
ของฝั่งอเมริกา
เออแต่มาดูชุดสาวๆกันดีกว่าดูแล้วเครียดมากเลย
ดูรวมๆ เอาจริงพี่อาร์ตชอบคนเดียว พี่อาร์ตให้พี่เลือกหนึ่งคนท่านเร็วๆ
ก็ ถ้าเลือกหนึ่งคนนะวิกกี้ วาเวเชส
same
ชอบเลยทันทีฟัน
หัวจดตีน
ชอบคือเรามีความรู้สึกว่าเราไม่เคยเห็น silhouette นี้เราสนุกกับ
อืม
silhouette นี้เรามีความรู้สึกว่ามันมีเป็นแบบมนุษย์กระป๋องที่น่ารักลงตัวแต่อีกคนที่ชอบตามลงมาก็คือจินเจอร์จอห์นสันเพราะมันเอาความเป็นสเคปเปอริลี่มาผสมกับตัวมันแล้วมันก็ดูตองตองเพี้ยนเพี้ยนมันบอกว่าเอามาผสมกับหนอนอย่างเงี้ยกู
คือเป็นคน
งง
bad bad taste ก็ยังมี taste กว่า ไม่มี taste เนาะ
เขาเป็นแคมป์จริงๆเขาเน้นสายฮาเออแต่สุดท้าย anyway คนที่อยู่ bottom เพราะว่าแสดงเราไม่สามารถขโมยซีนหรือชนะเพื่อนๆได้ก็เลยกลายเป็นแบงซี่กับ DeDeLicious
bottom กับดีดีลิเชียส
แต่เพลงเสือกเข้าทาง DeDeLicious เพราะชุดเป็นโอเปร่า
เพลงมันคือ
เพลงก็มาเป็นโอเปร่าเข้าไปอีกเออ
รู้เลยว่าตั้งใจ และยายแบงซี่ก็คือลิปบอกค่อยได้ ยืนสวยอย่างเดียว
ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ลิปไม่ได้อย่างเดียวชุดก็ไม่อำนวยท่าทางก็ไม่อำนวยคือแข่งเป็นหุ่นเลยมึงก็เลยต้อง
มันตึงไปหมด
bye bye my love
Bye bye my love บอก goodbye my love
เออก็ คือเขาเป็นตัวที่หนูเล็งไว้ในสัปดาห์ที่แล้วที่หนูบอกเออว่าพอหนูชอบเขาก็เลยไปเลย
week นี้ก็คือไปเลย ดีนะ
เออ
คนที่ชอบยังอีกสองคนน่ะ ยังอยู่อีกตอนต่อไป
เอออ่ะไม่เป็นไรเราเข้าอันนั้นกันเลย
โจทย์หลักอีกหนึ่งโจทย์ที่เร่งมาก
ของสัปดาห์ที่หกซึ่งเป็นโจทย์สำคัญมากใช่
หก Snatch Game ไม่ of Love โอ้โห ดีใจมากเป็น Snatch Game แบบ traditional และดีใจสุดๆกว่าก็คือแขกรับเชิญคืออเล็กซานดราเบิร์กแชมป์ The X Factor ที่น้องชอบมาก
ใช่
แต่นางก็ไม่ดังแบบ
ใช่
globally หรอก แต่นางในฝั่ง ยู เค นางก็ดังอยู่ แล้วเพิ่งรู้ว่านางเป็นคนจรีจันไรประมาณหนึ่งที่ได้บอก Snatch Game
สนุกนางสนุกนางสนุกเลยนาง
สนุก สนุกกว่าสนุกกว่าแขกกว่ากว่าคนแข่งบางคนอีก
คือทั้งเจ็ดคนเนี่ยทั้งเจ็ดคนพอมาเป็น Snatch Game เนี่ยเราเข้าใจเลยว่า Snatch Game คือเกมที่โหดที่สุด
ฮะ
คือไม่มีอะไรหนักกว่านี้อีกแล้วถูกป่ะเพราะเราต้องเล่นเป็นคนอื่นเล่นเป็นคนอื่นไม่พอต้องตอบโต้กับป้าลูให้สนุกให้ได้โดยที่ยัง keep character นั้นอยู่คือแม่งยากทวีคูณอ่ะก็ยอมรับว่ามีกลุ่มนี้ทั้งหมดในเจ็ดคนให้ดีสองคนเท่านั้น
แต่ว่าน้องอะอยากพูดว่าพอเป็นแบบเอาจริงพูดถึง Snatch Game อะเรามีประเทศที่เราดูแล้วแบบ เช่นฝรั่งเศส เยอรมันหรือประเทศอะไรใดอ่ะ
อืม
มันเป็นคนที่กูไม่รู้จักอ่ะเขาจะตลกกว่าอีพวก cast นี้ที่กูเป็นคนที่กูรู้จักเลยมึงเขาพูดภาษาที่สามเขาเป็น
จริง จริง
cast อะไรคือ Snatch Game key คือตลกขอแค่เอา element เขามาคุณอาจจะเป็นสมมติ Snatch เป็นพี่อาร์ตอารยาแค่พูดสำเนียงว่าแทนตัวเองว่าเจเจแต่มึงตลกอ่ะอาจจะตลกแล้วก็ได้อ่ะอ่ะ
เออ
พี่อาร์ตชอบใครคะสองคน
ก็ที่ที่เจที่เจดูแล้วเจประทับใจนะก็คือคนที่เจยังประทับใจอยู่ก็คือเคทบุช
ครับ
เอ่อกับจินเจอร์จอห์นสัน
ก็คือสองคน
คือคือสอง
theater queen ทั้งคู่
ก็คือสองคนนี้คือคว้าไปจริงๆอืมเพราะดูแล้วมีความรู้สึกว่ากลมกล่อมสนุก
แต่คนที่อยากให้เครดิตนิดนึงอ่ะก็คือยายคาราเมลนะเพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะเราเรา expect ว่านางจะทำได้แย่พี่อาร์ต
กับเจ๊กับอยากจะให้เครดิตทามาร่ามากกว่า
อ่า Missus Doubtfire
เพราะว่าทำ เออทามาร่าคือ
เฮี้ยจริงเฮี้ยและดีอ่ะ
ทามาร่าคือเปิดมายมยมเลยทันทีเราดูปุ๊บ
และหาตัวรอด
คือสุดท้ายก็คือนางคงพูดกับตัวเองว่าช่างแม่งนางก็เลยไม่เป็นละมิสดาวฟงดาวไฟเออร์เป็นตัวมันเองเลย
แต่สำเนียงคนแก่พอแล้วจบ
มันก็เลยเฮี้ยมันก็เลยรอด
มัน so stupid อย่างที่กรรมการบอก
แล้วมันดันกลายเป็นเข้า top เลย
เออ
เอออันนี้คืออึ้งแดกไปเลยว่าเฮ้ยมึงได้เข้า top เลยเหรอวะ
แล้วรันเวย์พี่พี่อาร์ตชอบใคร
ก็คือในในหมวดรันเวย์เดี๋ยวก่อนเอาธีมรันเวย์ก่อนไหม
ตีมอะไรวะลืมไปแล้ว heart
เออธีมน้องหัวใจ
ในธีม heart ค่ะ
เออคือคือสำหรับธีมเนี้ยพี่ไอ้มีความรู้สึกว่า
มันกว้างอยู่นะ
มามันตีความได้เยอะมากถ้าเป็นฝั่งและโชคดีนะที่มันเป็นอันใหม่ที่เรายังไม่เคยดูมาก่อนมันเป็นธีมใหม่ซึ่งมันก็เปิดช่องทางให้หลายๆคนคิดแล้วก็หลายๆคนก็ซื่อก็คือเป็นแนวแบบตรงไปตรงมาหมดเลยแต่คนที่เราประทับใจก็สมควรจะได้ไปก็คือแม่จินเจอร์จอห์นสัน
มันแคมป์
เขาเป็นตัวเขาเองชัดเจนมาก signature เขาชัดมาก
คือคือเป็นเป็น
เนื้อออกมา
bad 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 taste ทุกชุด
เป็น bad taste ที่แคมป์แล้วน่ารักเออออกมาแล้วดูแบบชอบอ่ะ
แต่แต่ทำถึง แต่คนที่น้องตะโกนและกรีดเลยอ่ะคือไมเคิลมารูลี
เออนั่นก็ดีอ่ะก็ก็ดีแต่ว่าสำหรับเจ๊ก็
อีกคนหนึ่งคือวิกกี้เวเวเชียนวิกกี้เทยแก่หมดเลยพี่อาร์ตที่ชอบอ่ะ
ก็คือวิกกี้ไวเชสเนี่ยก็ซื่อไปนิดนึงเพราะว่าเป็น Red Queen เออเป็น
Queen of Heart Red Queen ในอลิสเนอะ
Red Queen มันก็ซื่อไปนิดนึง
แต่ execution เขาถึงไงพี่อาร์ต
ถึง
ถึงมากๆไม่ทิ้งเลยแล้วใช้ผ้าแบบอะไรนะกำมะหยี่แบบ
ถึงและแพงมาก เออทำได้ดีทำได้ดีเลยเออ
กำมะหยี่ดีๆแบบ makeup makeup
เออแต่คนที่น่าเป็นห่วงอุตส่าห์แสดงดีในใน ใน Snatch Game แต่พอมาเป็นชุด
Snatch Game
hard แล้วแบบก็คือเคทบุชอันนี้เคสถ้าเป็นเรามีถ้าเรามีปุ่มหรือหรือหลุม
ฮารุฟึบ
ในเกมอะเนื้อออกมาเกมโหดบันฮาเราก็จะกดให้อีเนี้ยลงไปเลยฟึบ
แล้วก็ อันนี้ก็ heart จริงเห็นแล้ว heart เลย heart attack จะเป็นลมเห็นแล้วแบบมึงกล้าแต่งมาหรอ
เออคือแบบ มึง มึงกล้าแต่งเอาชุดนี้มาได้ยังไงอะ
พูดจากคำว่า heart แต่งเป็น heart attack ก็น่าจะเลิศเนาะพี่อาร์ตเนาะ
ชุดนี้อนุบาลหมีน้อยมากเลยอะ
กรรมการอึ้ง
แล้วอุตส่าห์รีวิวด้วยนะ
แล้ว
อีดอกมีรีวิวเปิดมาแล้วคือเป็นชุดแบบอนุบาลหมีน้อยลงน้ำอ่ะ
เอาจริงไหมถึงแม้จะไม่ชอบ silhouette ชุดยายโทมาร่าสัก week อะแต่แค่วิกนางอะจะดูแพงกว่าชุดเคทบุตทั้งชุดเลยอะพี่อาร์ต
คือเคทบุชเหมือนออกมาจากละครเวทีเท่านั้นน่ะเหมือนนางยังไม่ก้าวไปไหนเลยอ่ะ
แต่ละครเวทีระดับ high school นะไม่ใช่ West End นะ
เอ อไม่ใช่เวทีโลก
ไม่ใช่ West End นะ
ถูกเออ
อ่ะ
anyway คนที่อยู่ในเส้นตุ๊บก็กลายเป็นวิกกี้ไวเบเชียสกับดีดิลิเชียสซึ่งเข้าใจ เหตุผลเลยเพราะว่าทั้งสองคนเล่นได้ไม่ดีเลยใน Snatch Game
นิ่ง ไม่ไม่ได้ snatch คนอื่นเลยเพราะคำว่า snatch game คือการ snatch moment น่ะนางไม่ snatch ใครเลยนางก็คือนั่งไปของนางไปเรื่อย
เออ ใช่ คืออยู่ในโลกของตัวเองมากเกินไป อันนี้ก็ต้องบอกเด็กๆที่จะประกวดนะ เออทุกคนเลยที่ดูอยู่นะว่า เวลาเวลาเตรียมงานมาเตรียมตัวมา คือพอ look มันเสร็จเสียงมันได้แล้วเนี่ย ให้โยนทุกอย่างทิ้งเลยนะ แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน ฟังว่าเขาคุยอะไรกันอยู่ เขาเล่นอะไรกันอยู่ แล้วอยากจะขยี้อะไรใครเข้าไปกระโจนเล่นด้วย ขโมย airtime มาเป็นของตัวเองโดยเคารพกฎกติกามารยาท
ถ้าอยากฝึก Snatch Game ไปดู RuPaul Drag Race ยู เอ้ยอเมริกา All Star เจ็ดอะยายจิงยายทรินิตี้ที่แบบโอ้โห
โอ้โห All Star อันนั้นคือเชือดเฉือนหัวแบะมาก
อ่ะ
anyway ทั้งหมดทั้งมวลก็ตัวเก่งคนหนึ่งที่เรารักก็ดันต้องมาไปซะ
แต่ในเข้าใจในมุมเส้นเรื่องเขานะพี่อาร์ตเพราะเขาก็แผ่วเหมือนเขากลางๆมาเรื่อยๆจนบาง week นี้เขาตุ๊บไปเลยอะ
คือเขาเป็นหนึ่งคนที่พี่อยากให้เขาไปถึง top สี่อ่ะ
ชอบมาก
วิกกี้ไวเวเชียสเนี่ยพอพี่เริ่มรักเขามากขึ้นแปลว่ากูรักใครไม่ได้แล้วใช่ไหมกูรักใครตุ๊บหมดเลย
อ่า วีดีนะน้องน้องชอบแต่เหมือนกันแต่ยังไม่ได้เชียร์ขนาดนั้นเพราะว่า
แต่ก็ยังไม่อยู่ใน top เจ้ไงเจ้มี top สามของเจ้แต่เขาไม่อยู่แต่เขาก็เป็นคนที่เราเริ่มจะรัก
อ่าถูกต้องถูกต้อง คือตอนดูตอนมา recap อี พี แรกกับพี่พัดอะ จิกมือกันแบบชุดอีทหารมันดีมากไม่มีใครทำทหารได้ดู
ดีมาก
drag ในแบบไม่ตะโกนแล้วมันลงตัวขนาดนั้นมาก
เออ
คือชุดชุดคุกกี้อาร์เซนอลน่ะ
ใช่เออเป็นชุดคุกกี้อาร์เซนอลที่น่ารักมาก
มันนี่ มันโคตร drag แล้วแม่งโคตรลงตัวแบบไอ้เหี้ย silhouette เหี้ยอะไรแบบมันดีไปหมดเลยแบบนี่คนนี้แม่งเก่งว่ะแต่สุดท้ายก็
เออ อ่ะไม่เป็นไร bye bye my love เอาเป็นว่าฉันจะรักเธอเอออ่ะ
อ่า
งั้นเข้า episode เจ็ดค่ะ
episode เจ็ดคือ acting challenge และ puppeteer ที่เป็น mini challenge
ถูก อันเนี้ยเนี่ย คือเราเหลือ queen แค่ หก คน นะมันก็จะมีการแบบว่าเอาเอาเอา queen มาแบ่งกันเป็นกลุ่ม ก็คือคนที่ชนะจาก puppet เนี่ยคือการเล่นตุ๊กตามือเนี่ยก็จะมีสิทธิ์เลือกจับคู่แหละว่าจะจับคู่ใครก็กลายเป็นว่า
อ่า
สอง คนที่เป็นตัวเต็งในการแสดงก็ดันเสือกอยู่ด้วยกัน
ฉันว่ายายจอห์นสันนะกะว่าแบบต้องผัดกันส่งลูกอยู่แล้วอีกอีกสี่คนช่างหัวแม่มัน
เขาไม่ได้มาแบบงงๆเซ่อๆนะยังเห็นเขาต้องๆเห็นเขานิ่มๆเขามีแผนหมดเลยเขาบอกเลยว่าเขาต้องเลือกคนที่เล่นกับเขาได้เท่านั้น
เขาวางแผน
แล้วจินเจอร์จอห์นสันก็เลยเลือกอยู่กับเคทบุชซึ่งเป็นคู่ที่ผีเน่าโลงผุเลยสำหรับเจ้นะคือเหมาะมากแล้วเขาก็จับคู่ให้เพื่อนแบบโหดอยู่ ก็คือเอาคนที่ไม่น่าจะอยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันเออแล้วคนที่เขาคิดว่าน่าจะตุยเรื่องการแสดงเขาก็จับอยู่ด้วยกันก็คือเหมือนแกล้งอ่ะอืม ก็กลายเป็น strategy ที่ดีนะ
คือเอาคนที่เลอะเทอะอยู่ด้วยกันสองคนแล้วมันคือดีดไปทั้งคู่คือยายโทมาราโทมัสกับดีดิลิเชีย
เออ ถูกต้อง
สองคนเนี้ยไม่มีเส้นเรื่องเลยเลอะเทอะแล้วเอาคนที่โคตรเครียดทั้งคู่อย่างไมเคิลมาลูรี่ไปอยู่กับคาราเมลที่ต่างคนต่างเครียดอ่ะ
เครียดทั้งคู่ใช่
แล้วคือผลลัพธ์อ่ะมันมีสามเรื่องใช่ไหมถ้าเป็นเลเวลว่าแสดง acting level แบบ on ที วี ได้แบบไม่ใช่หนังตลกอ่ะฉันว่าคู่คาราเมลกับคู่ไมเคิลมาลูรี่อ่ะ acting โคตรดีเลยนะ
ดีมากดีมาก
แต่พอมันเส้นเรื่อง improv ตลกของฝั่งรูพอลอ่ะก็คือห่วยสุดจริงๆในความแบบมึงไม่ตลกเลยอ่ะแต่คือเขา acting ถึงว่า
ประเด็นคือวิธีการ editing ของรายการ อันนี้ต้องบอกเลยว่ารายการอะซื้อใจคนดูไปเลย คือเขาสามารถที่ทำให้เราเนี่ย
อิน
เห็นว่าอีสองคนนี้ตุบแน่ๆเพราะตัดออกมาเหี้ยหมดพูดไม่ได้ลืมสคริปต์ลืมบทตลอดเวลา
ลืมสคริปต์ ไลน์
รายการตัดแบบตัดขยี้ขยี้ขยี้จนเราอะเห็นว่าอีกคู่นี้รอดแล้วแน่อีกคู่นี้ก็รอดแน่ๆอีกคู่นี้
ขยี้มาก
win แน่ๆเพราะว่ามีตอนมิเชลวิสาชมอีกว่าอู้เธอ perfect เธอเก่งอ้าวแล้วก็อ่ะอีดอกเทใจหมดละ กลายเป็นว่าพอตัดออกมาตอนรันเวย์อ้าวฉายให้ดูละครของแต่ละทีมอ้าวอีดอกทีมไม่ตัดออกมาขำกิ้งเลยว่าจนเจ๊แบบอ้าวอีดอกใครชนะวะเนี่ย
ใจแป้วแล้ว split มัน
เออเริ่ม
split hair จริงๆอ่ะ
เออคือใครจะชนะสรุปท้ายแล้วก็อ่ะใครชนะวะ
มีตลกแบบคิดมาตลกแบบด้นสดและไม่ตลกเลยแต่ acting ดี
ต้องบอกว่าเอาเป็นว่าเราที่เราคู่ก่อนคู่จินเจอร์จอห์นสันกับเคทบูชสำหรับเจ้คือเป็นคู่ที่ดูแล้ว professional จริงๆตัดออกมาแล้วก็มีความรู้สึกว่าอีสองคนนี้เล่นได้เป็นธรรมชาติเคมีโคตรลงตัวจังหวะลงตัวแล้ว dynamic อะตอนที่เขาไม่ให้ดูตอนที่ซ้อมอะแต่ตอนที่ตัดออกมาแล้วมีเสียงเอ้าอ้าวจังไรมากลงตัวมาก
ตอนตอนเสาเตียงใช่ไหมพี่อาร์ตดีมากลงตัว
เออ ลงตัวมากเออ
กับอีทีมที่สามอ่ะ ก็คือ
ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าตัดออกมาแล้วกลายเป็นตลกแต่เป็นตลกหน้าตายอ่ะ
ดีดีโทมาล่าก็คือแบบตอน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 ซ้อมอ่ะมิเชลด่าแล้วด่าอีกด่ากราดซ้อม
เออด่าว่าเละตุ้มเป๊ะอ่ะ
จำบทไม่ได้สรุปพอมาถึงเสร็จอ้าวตลกเฉยแต่ทีมแรกกลายเป็น ไม่ตลกขนาดนั้นแต่เราว่าเป็น acting ที่ดี
เราอะกลับมีความรู้สึกว่าถ้ามันไปเป็น Tornado Win อะ มันคือเข้าทีมแรกจำได้ไหมมันจะมีที่รูทำไว้เป็น Tornado Win อะที่เป็นตดอะอีสองคนนี้
อ่าที่ตดตด
need special effect
เออ
อ่ามาช่วยทำให้เกิดนึกออกไหมแต่กลายเป็นว่า special effect ไปอยู่กับคู่ทามาร่าเพราะว่าปลาข้าวปลาของ แบบนี้ออกไหมสัตว์
ดีไม่ดีมันด้นกันด้วยพวกนั้นน่ะอยากจะตลก
ฉัน ฉันว่าเละเละพันทำให้ตลกแล้วหน้าอย่าลืมว่าตอนนี้เราจับได้แล้วว่าทามาร่าทำอะไรรูชอบหมด เพราะอะไรเพราะว่าเสียงสำเนียงต่างจังหวัดของนางสำเนียงแปลกๆของนางเนี่ยดูยังไงก็ขำมันดูอีเนี่ยยังไงก็ขำและอีเนี่ยเป็นคนที่หลุดตลอดเวลารั่วตลอดเวลามันคือเสน่ห์ที่รูชอบ
แต่เราขมวดได้ว่ามันคือเสน่ห์นะ
เสน่ห์มันคือ
ใช่มันคือเสน่ห์ที่รูชอบเพราะฉะนั้นอีดอกเนี่ยทำให้ดีดี้รอด เนี่ยอันเนี้ยฉันฟันเลยว่า episode เนี้ยคู่มันรอดเพราะหนังหน้าของอีทามาร่าคนเดียวเลยเรายังตกใจเลยไงตอนที่เขาตัดออกมาแล้วเอ้าอีดอกกลายเป็นกูขำ
ข
เออกลายเป็นขำแล้วตายหาแล้วเราจะให้ใครชนะล่ะแล้วก็เธอก็เริ่มแบบเอ๊ะ ทีมทีมจินเจอร์ก็ดีนะไม่เนี่ยหรอเอาไงดีวะกระเทยก็มีนั่งแบบดีเบตในใจลึกๆว่าเอาใครจะชนะวะเนี่ยสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าเซอร์ไพรส์ตรงที่ทีมที่ทำได้ดีแต่ไม่ขำพอ
ำแต่รูพอพูดเองเลยว่ามันยากมากต้องส่วนต้องต้องวัดทำให้ฉันตลกอ่ะ
ใครที่ทำให้เธอตลกได้มากที่สุดก็รอดก็กลายเป็นทามาร่ารอด
แล้วความพีค แล้วตอนดูอ่ะ เสียงอีรูขำแทรกมาทุกทุกคลิปเลยนะก็ก็แปลว่ามันตลกจริงแหละแต่คือมันคงแบบสุดแล้วอ่ะ
ถูกต้อง เออ
split hair อย่างที่พี่อาร์ตพูดแต่ถ้าเรามองในความตลกทีมแรกก็ตลกไม่เท่าอีกสองทีมจริงแหละแต่
ก็เข้าใจไงก็เลยกลายเป็นเสียดายที่แม่ทำแม่แม่คาราเมลเลยต้องมาแข่ง กับเอ่อ อ่ะกูลืมชื่อเลยเออคาราเมลแล้วมาแข่งกับไมเคิลมารูรี่ซึ่งก็กลายเป็นเรื่องที่แบบ
ไมเคิลมาลูรี่
น่าเสียดายอ่ะไม่อยากให้เขาแข่งกันนะอยากให้เขาอยู่ทั้งคู่
และในแง่ของรันเวย์อ่ะที่บอกไปบอกไปตอนแรกว่า
โอ้ย รันเวย์ไอเดียดีมาก
ชอบโจทย์ พาจาม่ารามาคือพาจาม่าคือชุดนอนอ่ะจะทำยังไงให้มัน drag และให้มันลงตัวแล้วและมันต้องไม่
อืมอืม
drag จ๋ามากเนาะพี่อาร์เนาะเพราะว่า
ใช่
ถ้าการที่มันแบบ exaggerate มากมันก็ไม่ใช่ชุดนอนแล้วอ่ะ
ซึ่งกลายเป็นว่าผิดคาดพชามารามาสกลายเป็นไปลงตัว มันขึ้นมาบนเวทีปุ๊บดูรู้เลยใครจะได้เข้า win ดูรู้เลยคือเคทบุชเอาไปแดกเลย
เพราะแต่ชุดนอนแล้วก็นอนมาจริง
แล้วก็แบบนอนตายด้วยนะคือเลือดไม่เหลือแล้วคืออีดอกเป็นตัวสีเทาแต่ว่าความแคมป์กับความลงตัวของ makeup กับจังหวะเลื่อมเลือดที่อยู่ข้างหลังกับแววตาที่เป็นแววตาเปื้อนเลือดแดงทั้งหมดลงตัวเป๊ะ ก็คือลงตัวเป๊ะแล้ววิธีการ present คือนอนตายบนรันเวย์เลยนอนนิ่งนานมากด้วยไม่ขยับเลย
คือรีวิวด้วยการแบบมันโดนแทงแล้วนอนไปเลย
เออนอนลงไปเลยอย่างเงี้ยก็คือเก่งมากอันนี้ให้
แต่ second best ให้ไมเคิลมารูลี่
ใช่ชอบมากชอบมาก
makeup ดีมากเหมือนเมาเมาแล้วตื่นมา
ก็เลยเนี่ย
สภาพพี่อาร์ตตอนเมาแล้วตื่นมาเมื่อก่อนได้อย่างนี้ไหมคะมีอย่างอื่นติดมาบ้างไหม
กูกูเคยตื่นมาแล้วมีทิชชู่อยู่ที่ตูดอะ
โอเค
ทิชชู่อยู่ที่ตูดอะเหี้ยสุดแล้วอันนั้นนะไม่เป็นไรเอาเป็นว่าถ้าเป็นฉันเมื่อเอารันเวย์มาตัดมาตัดสินรวมกับพฤติกรรมความความความการแสดง
การแสดงความสามารถในการแสดง
ฉันน่ะอยากให้ทีมทามาร่า lip sync
อ่า
เพราะฉันฉันไม่ชอบชุดเลยทั้งสองคน
เหมือนกัน
ไม่ชอบเลย
มันเลเวลชุดแบบ
อืมแล้วเหมือนนางนัดกันมานะ
ตลาดรถไฟอ่ะ
เหมือนนางนัดกันมาด้วยนะเสือกเป็นตุ๊กตาหมีทั้งคู่เลย
ตลาดรถไฟ
เออ ฉันถ้าเป็นฉันฉันก็ให้อีสองคนนี้แหละ lip sync
แล้วกลายเป็นว่า สุคู่อ่ะเหมือนแฟชั่นนัดกันมาหมดเลยอะพี่อาร์ตมันเป็นเรื่องบังเอิญอันชุดแรกคือเป็นชุดแบบเซ็กซี่นอนมา
ถูก ถูก เออ
คู่สองก็นอนวินเทจคู่สามก็คือเป็นตุ๊กตาหมีเบลเบลเบลกีไป
เออ ใช่ ก็เลยกลายเป็นว่า episode เจ็ดเราต้อง say goodbye กับ Queen Beyoncé ของ ยู เค
คาราเมล
ก็คือคาราเมลนะคะ
แต่ lip sync อันนี้พูด personal เลยนะมีคือไปอ่านคอมเมนต์มาบอกว่าคาราเมล lip ดีกว่าฉันว่าไม่ฉันว่าไมเคิลมันลงตัวกว่า นางไม่ต้อง split เยอะนางใช้ emotional lead ไง
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่คือการ lip ครั้งที่สี่ของยายคาราเมลแล้วว่าทั้งที่ตัวเองอะลง bottom แค่สองครั้งแต่ครั้งที่สี่เพราะชนะไปสองนี่คือนี่คือ bottom ครั้งที่สองแต่คือมันชนะสองแบบเป็น lip sync for the win ทั้งคู่อะ
อืม
แล้วก็มาเจอ lip sync bottom ครั้งที่สองอะสี่ครั้งแล้วอะนี่คือมึงแบบ lip สี่ครั้งในหกเจ็ดตอนคือโหดอยู่นะ
เอาเป็นว่าคนที่เราอยากจะให้กลับบ้านนั้นเสือกอยู่ ขอพูดเลยตรงนี้ว่าอยากให้ดีๆกลับบ้านมากเพราะเพราะตอนนี้มีความรู้สึกว่าดีๆอยู่ได้เพราะดวง
ได้แล้ว อุ้ย
ล้วนล้วน
และตัวเก่งๆเนี่ยอย่างคาราเมล
ล้วนล้วนๆตัวเก่งๆที่เราอยากจะเห็นความรู้ความสามารถของเขาต่อไปอีกต้องตุยเพราะว่า
ตกสองตอนติดแล้วนะวิกกี้เงี้ยคาราเมลเงี้ย
เออ อืมก็เลยกลายเป็นเรื่องน่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรอะ ถ้าถ้าเป็นเราเราก็ให้คาราเมลไม่ได้ไม่ได้ top three ของฉันอยู่ดี
อ่า
เออ ก็เลยไม่เป็นไร
เขาไม่ได้เข้า list นี่
เออ ไม่ได้อยู่ใน list ฉันอยู่ดี
ไม่อยู่เหมือนกันแต่แค่ชอบเฉยๆ
เออก็แค่ชอบไง เออ
ชอบมันมันให้ความรู้สึกผู้ชนะของฟรานซ์ซีซั่นสอง
ใช่ใช่ใช่อ่ะก็ฝากเนาะสุดท้ายก็ฝากว่าถ้าใครยังไม่ได้ติดตามแล้วดูมาถึงตรงนี้ก็ไปลองติดตามเขาดูนะคะ เพราะว่าทาง Yellow ก็ไม่รู้จะ recap อีกหรือเปล่า เพราะเราไปตามอารมณ์มาก เพราะว่าอีตัวเจ้าของรายการก็ยุ่ง อีนี่ก็ยุ่ง อีป้าก็ยุ่ง
ยุ่ง
ทุกคนคือยุ่งหมด เหมือนก็เปิดเมืองมาทุกอย่างคือเส้นยุ่งคือฟูขึ้นมาเหมือนถั่วงอกเลยดอก
พอไม่ยุ่งก็คือไม่ยุ่งก็คือเจอได้ทุกอาทิตย์
เต็มไปหมด เออ
อยากอยากฝากอะไรกับ queen รุ่นใหม่ที่จะมาแข่งบ้างนิดเดียวสั้นๆ
กูฝาก Drag Arena ได้กว่าเพราะอันนี้ของจริง เพราะป้า
มาจริง
ป้าจะทำจริงมีจริง ทีม Yellow Channel ทำจริงมีจริง มึงเตรียมตัวกันไว้เลยเด็กๆ ใครที่คิดว่าตัวเองมีศักยะเชิญนะคะ รับประกันความมันและรับรองว่าพวกเราเต็มที่บอกได้แค่คำเดียวว่ากุมภาพันธ์นี้ค่ะ
เออไป
ไป
ฝาก Yellow Channel ทุกช่องทางด้วยค่ะและ
กดไลค์กดแชร์ และ
ฝากรายการ
ช่องแม่อาร์ตอารยาด้วยค่ะ <laughs> ตอบหนูหน่อยแม่
ตอบหนูหน่อยแม่เรื่อง
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะ